ครับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัส Roblox นะครับ ก็พิมพ์ตามนี้ไปเลยนะครับ เปล่าผมแค่วันเดียวเอง ครับผมก็กำลังจะเข้ามาในเกมนะครับ เน็ตปิงนิดนึง ตอนนี้ผมก็เล่นเป็น ผลอะไรวะ ผลน้ำแข็งนะครับ ดูดิ ไม้ผมก็เท่เลย โอ้แหลกครับ ผมเพิ่งเข้าตาแรกเอง โคตรแหลกเลย ครับเอาแค่นี้นะครับ ผมก็มาแจกรหัส Roblox เฉยๆ